อันเนี้ยไอ้อะไรนะ
ในที่ว่าง เย็น
อ้อน
ใจเย็น
แล้วเต้าหู้เนี่ยเราใส่ตอนไหนนะ
นี่ไงก็ใส่แล้วเนี่ย
นี่ไงก็ใส่แล้วนะก็ใส่ดิพวกพี่ใส่ดิเอาช้อนตักใส่เลย
เอาใส่ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวไม่กินปลาหมึกอย่างเดียวใช่ปะ
ใช่
จะต้มอะไรได้ใช่ปะ
ต้มไปเถอะแต่หนูกินฝั่งนี้ก็แยกฝั่งไปไง
เออนั่นน่ะนุ่ม
นี่น้ำก็ถึงกันหมด
ไม่เป็นไร
ไอ้มันหมึกมันแม่งก็จะเหลือ
แค่ไม่กินมันเข้าปากไปแค่นั้น
นี่ก็พูด
กินไปเถอะแค่นั้น
สามชั้นนี่ก็นุ่มพี่แดง
แค่นี้ละอ้วน
มาแม่ แม่
พี่ชายผู้ใหญ่อาต่อยแล้วย่างหมู
แม่ครับ นี่
อันนั้นก็น้องชายผู้น้อยหลานชายหลานสาว
ไม่ใช่นี่
หลานชาย อันนั้นไอตัวแสบมันคือเหลน
แม่ อยู่นี่
อาชีฟ้า
เอาวุ้นเส้นไหมพี่แดง
เนี่ยหนูใส่ให้แล้วฝั่งเนี้ย
เนี่ยใส่ไปนั่นน่ะใส่ไปนั่นน่ะ กินเส้นมาม่า แล้วก็ชอบกินเส้นมาม่าใช่
เนี่ยมาม่ามีห่อด้วย
แขนไม่หาย แขนไม่หาย
เส้น หวานเส้นมาม่านะต้อยน่ะ แก้คืน
นะ
แก้คืน
มันออกฝั่งนี้นี่หว่า เลนเนี่ย
นี่ดีวะ
มันเอียงไปฝั่งนู้นหนูว่า
เออ
ไม่ต้องตีใส่เพราะตอกใส่เลย
เกี่ยวเนี่ย
เอาเดี๋ยวเอาถ้วยแยกตอกให้
ที่ใส่จะเก่าใส่เหมือนกันไหม
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง เอามีดเลย
น้ำจิ้มมันก็อร่อยดี
แต่น้ำซุปก็จืดเนาะ อืม หมูลงพื้น อืมมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะ
กินมาที่โน่นก็กินกันป่ะ
อืม
โน่นกินอย่างนี้ป่ะ
ตาทำกินเลย
ไปชวนเทนนิส
ตาทำกินหมด
นี่กินป่ะ
อืม ของชอบเขาเลยเนี่ย
ครับ
ไป
คอนเทนต์อ่ะ
ส่วน
เอา
ชาเนี่ยต้องผักบุ้งชอบ
แม่
เอาลูก
น้ำจิ้มมันของอะไรที่เขาทำขายเราซื้อมาเป็นขวด
มันมีเป็นขวดกับไอ้นี่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะลูก
สว่างไป
หนูจะเอาอะไรจ๊ะ
อันนี้อันยาวนี่
สว่างจัดเลย
วางนี่อ่ะ
แล้วอันเก่าหนูกินหมดยัง
เดี๋ยวได้ไม่มีกุ้งนะพี่แดงเนาะ
อันเก่ากินเนี่ยกินก่อนกินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อน
แม่ กินมะนาวหน่อย
กินแล้วนะ
กินอะไรนะ มะนาว ชอบกินมะนาวเหรอลูก ยายก็ชอบ
น้องกินข้าวก่อนค่ะ
แม่ แม่กินน้ำมะนาว
อ่ะ
ไม่เกี่ยวหรอก
เอาเห็ดเข็มทองหนูไม่ไปได้ เห็ดมันนุ่มเนาะกินง่ายอ่ะ เอาไว้ตรงนี้
ไม่เกี่ยวหรอก
อืมไม่เปรี้ยวกินนะ
แม่
นะ
ชิ้นไก่
อันนั้นกินเห็ดเขาบอกกินเห็ดจะได้ฉลาด
อ้าว
เกี่ยวนะ เจอเส้นมาม่า <laughs> แค่มอง
อืม
เสียดายพี่แอนไม่ได้มากินด้วยเนาะ
ของพี่แอนนี่ไง
ป้าเคยใช้เป็นแบบเป็นหมูเบคอนมาย่างน่ะอร่อยนะเมียวเอามาย่างอย่างเงี้ย
เนี่ยปกติหนูจะซื้อแบบนั้นมา
หมูเบคอนอร่อยนะมันนุ่มด้วย
หนูรู้ที่ซื้อละโลตัส
โลตัสมีใช่ไหม
โลตัสข้างใน
จัดไปยาวๆ
แม่
อืม อืม
มาดู
อะไร
อะไรวะตอนนี้
ใครอยากกินเผ็ดๆจัดพริกเอาเองนะ
ผู้ชายน่ะเมื่อวาน เขาหลอกป้า เขาบอกว่าพริกเขียวไม่ค่อยเผ็ดแต่ว่าเผ็ดเหมือนกันนะ
ไม่เห็นนะตอนนั้นว่าเช้า
ดูสีเขียวดำแดง
เออ ไม่เผ็ดได้ไงเผ็ด
ใส่
นะครับ
สีแดงสี
มาไหมน้องมา
ข้าว กินข้าวดู
น้องกินหมูกระทะมาหมูกระทะ
ฮะ
หนูกินข้าว
อิ่มแล้ว
ฉลองบ้านใหม่ฉลองบ้านใหม่
น้องกินข้าวแป๊บนึง
สวัสดีครับ
น้องกินข้าวแป๊บนึง
เอาไหมลูกหนูมาไหมแม่ลูกมา ไม่เอาครับ อ้าว
อร่อยนะ
หนูไม่หิว
น่ากินอ่ะน่ากินอ่ะ
ไม่หิวลูกหนูกลัวอ้วน
พีชดิมา
กลัวอ้วนใช่ไหม ครับดีนะเห็นไหม ไอ้น้องมาจ้องมะม่วงไว้แล้วนั่นน่ะเดี๋ยวจะฟ้องไอ้ตุเดี๋ยวจะฟ้องไอ้ตุ เขาหวงของเขาจังเลยมะม่วงอ่ะ
มันจิ้ม
จะไม่ให้สอยด้วยนะ
อันนี้ก็จะออกเผ็ดๆเปรี้ยวๆหน่อย
หวง
เออมันต้องผสมจะอร่อยนะฮะ
อันนั้นไปไหนแล้วล่ะ
ผสมอร่อยมากเลย ส่วนน้ำมันจะบอกน้ำหมดแล้วอ่ะ
มันหมดแล้ว
อะไรกันท้ายอ่ะ
นี่ไงที่อยู่ข้างหลังพี่นี่
อืม
เอาหรอ ผสมกันได้อร่อย
พี่ ดูลูกนี่ใครมา
ผสมไปเลยเดี๋ยวหนูกินกับพ่อเนี่ย
ไม่สนใจเลยหนุ่นพี่บ๊อบ
เยอะนะอ้วน เห็นป้าต้อย
จ้า
เขาบอกกับแม่ เขายังเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิม
จ้า
แล้ว
เพิ่มเติมกูอวบใช่ไหม
เรามาถามแล้วแม่ล่ะผมถามอ่ะ
ไอ้น้องก็ไม่เปลี่ยนนะไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนน้องกับนิดไม่เปลี่ยนลุงมีเปลี่ยนไปนิดนึงแต่เปลี่ยนในทางที่ดีนะผอมลง
เหมือนเดิม ไม่เปลือง
หุ่นเป๊ะเลย หุ่น
นี่ไง
วันพีชมาทำอะไร
อ่ะ
เมื่อเช้าเจออยู่ มายืนเรียนคุยแป๊บนึง
เนี่ยหมูเนี่ย
วันนี้ล้างทั้งวันเลยน้องเอ้ย
เสร็จยังอ่ะ
ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วใช่ไหม
หนึ่งหก
หลานช่วยกันไอ้เหมียวไอ้ผู้มาช่วย
ไม่คิดว่ามันจะออกเยอะขนาดนั้น
แต่ในห้องอันนี้เสร็จแล้ว
ในห้องก็ใกล้แล้วก็รอเดี๋ยววัน ไหนวัน พฤหัสเนาะเขามาใส่กระจกก็ใช้เป็นแบบเลื่อน
ที่ไหน
เนี่ยใช้เป็นแบบเลื่อนหมดเลยกระจกเลื่อน
เนี่ยเหรอหน้า
จะ
กระจกดำมาเหรอ
บ้านเหรอ
ทั้งหมดเลย
ไม่ใช้กระจกเฉพาะหน้าต่าง ใช้เป็นแบบเลื่อนหมดแล้วก็เอาเห
แล้วเป็นแบบว่า
ล็กดัดมาใส่ข้างนอกเอา
แบบสวมไปเลยใช่ป่ะ
สวมเลย
สวมเลย
สวมเลยไม่ต้องกระเทาะออกมันเสีย
ไม่ต้องกระท้อไม่ต้องอะไร
ไม่ต้องกระเทาะไม่ต้องกระเทาะ
เออ
เขามาเล่น74 สองคน
ไม่เอา
นั่งกันสองกันเอง
เอาไปก่อน
อ๋อ
สองคนที่นี่แก่ๆเขาชอบเล่น
เอออ๋อ
ได้มาวันละพันสองพันหยอดกระปุกไว้ให้กินเดือนนึงเป็นหมื่น
เหรอเออ
เล่นเยอะไง
10 ครั้งได้
อ่ะ
8 ครั้งเนี่ยเสีย2 ครั้งมึง
ล่ะ
กับคนแก่
จำเราดีกว่าเยอะ
ที่โทรมาเมื่อกี้นะ
ยังคลายเครียด
อืมก็ดีเนาะ
หัวก็95แล้ว
อืม
หมดแล้ว
ไม่รู้ กินหมดแล้วนะ
ทำแอปไปงั้น
ที่เหรอ มาม่าดิบมันเข้ากันนะ
ก็หนูเอาน้ำซุปใส่ไหม เอาน้ำซุปใส่
เนี่ยมันเค็มไหม
เอาป้าน้ำซุปอะใส่หน่อยหน่อยครับ
มันใส่ไม่ได้แล้วเพราะมัน ง่ายกว่าของ เออลองชิมน้ำซุปดิ นี่น้ำซุปนี่
เอาน้อยๆเอามาใส่น้อย
จิ้มนี่
อ่ะเทลงมา โอเคนั่นแหละเอาน้อยๆลูกเอาน้อยๆให้ทายทำให้มันร้อน
อืม
พูดด้วย
มามา
อ่ะคุกๆอ่ะหนูเอาคุกอ่ะใส่ช้อนให้น้องอ่ะ
หมูนุ่มๆเด้งๆจ้า
แล้วหนูใส่อะไร หนูก็คนๆพอแล้วพอแล้วคนๆ
อืม
พอแล้วลูก
โอเคลูก
คนๆอ่ะชิมน้ำซุปที่อร่อยไหม
กดปิดเลย
ลองชิมดิ ลองชิมของหนูที่อร่อยป่ะพอแล้ว
เดี๋ยวเทมาให้ป้าอีกหน่อยลูกป้ายังไม่อิ่มนะ เอา
เอาน้ำซุปนี่
เอ็หนูเอาน้ำจิ้มมาใส่หน่อยหนู
น้ำจิ้มอย่างละตู้ก็เคยซื้อไว้อยู่ไม่ใช่เหรออาจารย์
โอ้ยตั้งกี่เนี่ย
ทิ้งไปแล้วมั้ง
อยู่ไหนอ่ะมันมี
อยู่ไหนอะ
หมดไปแล้ว
อยู่อ่ะของพันท้ายอ่ะหมดยังทิ้งไปยัง
ไม่รู้เหมือนกัน จำไม่ได้หรอ
อืมหนูเขี่ยเอานี่ออกมา
ก็เคยซื้อมาอ๋อ
เออว่าเห็นตรงไหนไม่รู้ เก็บจำไม่ได้หรอก
เอาใช่จัดไป
มัน
เทได้หมึก
จิ้มเนี่ยนะอร่อยที่เมียไปเอาเนี่ย
ของพันท้ายนะพันท้ายเผ็ด
ใช่
อืม
รสจัดอร่อยทุกคน
ใช่
เนี่ย
พันท้ายอร่อยที่สุด
จนจะหมดแล้ว
เนี่ยผสมกันเนี่ยอร่อย
เอาไปให้นายทาย
แล้วสีนี้กับสีอันนี้มันคนละตัวกันนะ
พอแล้วใส่นายทาย
ไม่ใช่
มันคนละสูตรกันนะ
อร่อยจริง
ไม่มาแค่นี้จิ้มเนี่ย
เห็นปะมันเขียนแบบงงๆเห็นปะพี่นะ
อร่อย
มันเขียนเรียกลูกค้าเนาะที่มันบอก2 แถม 1อ่ะไอเราก็นึกว่าซื้อ2 โลแถม1 โลแต่แม่งไม่เขียนหรอกว่าแถมคือแถมเป๊ปซี่2 แถม 1
น้ำมาปะ น้ำปะ
แล้วเอาน้ำเอามาเอ้ยหนูเอาไปไว้ไหนวะ
นั่นไงวางหน้าพ่อ
นี่ไง
สุดท้าย นึกว่าจะไม่หมดก็หมดเนาะ
ขอบคุณอาหาร
เราจะเคิมหน่อย
ของพันท้ายอีกอันนึงมันจะเผ็ดนะลูก
วิ่งพูดกันไปเรียกมันนั่นแหละ
กินแบบเผ็ดน้ำตาแตกเหมือนกันนะ
จะเคิมหน่อยก็
พันท้าย
นี่มัน
เขาเรียกอีก
น้อยสิง
ทานจิ้มซีฟู้ด
แล้วก็มีตาเด็กสมบูรณ์อ่ะโอ้โห
ทานซีฟู้ด
แต่ปกติหนูกินแต่อันนี้กันพันท้าย
เนี่ยพันท้ายอร่อย มันจะมีสูตรหวานกับสูตรเผ็ด
อะไรเนี่ยเอ๊ะนี่อะไรมัน
พอแล้วไม่เอาแล้ว
เอาเลยน่ะ
มันๆนะใคร
เอาไปเลย
เราลืมมันตัวเอง วันนี้
นี่อันนี้นี่ก็มันเนี่ยอันนี้ไม่มันเอามานี่
ใกล้หมดแล้วเอา
อันนี้ไม่มัน
ได้ เออใช่ ให้เอไป ผักบุ้งฉันจอง ไม่รู้เป็นไรชอบกินผักบุ้ง
น้ำจิ้มเนี่ย
เนี่ยน้ำจิ้มพันท้ายเนี่ย
อันนี้เค็ม
หวานนะ
หวานนะลูก
นี่ใส่แล้ว
เนี่ย
นี่สุดท้ายแล้ว
เอาพันท้ายนี้มันยังไม่รสชาติยังไม่จับอีกอย่างหนึ่งนะลูกมันจะออกเปรี้ยวนะ ไม่รู้อยู่เมืองไทยมีเปล่า
เลี่ยนแล้ววะ
อะไร
เลี่ยน
อะไรเลี่ยนสู้เขาเอสู้เขา กินผักเยอะๆเป็นเบาหวานต้องกินผักเยอะ
ไม่เกรงใจแล้วนะ
ๆไม่เกรงใจชิ้นสุดท้ายใช่ไหมเอา มาเอา คำสุดท้ายจะได้ปิดกล้อง หนึ่งสอง ไม่ต้องเป่าเป็นไง โอ้ร้อน ก็ไม่เป่า ไง ยกโป้ไม่ขึ้นเลยใช่ไหม
อร่อย
อร่อย <laughs> กินไม่เป่าเฮ้ยหมดจริงๆนะ ผลงาน ตรงนู้นนะ เกลี้ยง